สวัสดีครับ นี่คือร้าน ushop Studio นะครับ วันนี้จะพามาดูการใช้งานติดตั้ง theme นะครับ ด้วยโปรแกรม nx-them theme ก็คือการเปลี่ยนสีของหน้าจอนะฮะเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลให้มันสวยงามขึ้น ก็เริ่มแรกเลยนะครับ เข้าไปดาวน์โหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า nx-them อยู่ใน HB Menu HB App Store เข้าไป HB App Store กด Search พิมพ์คำว่า theme ดูสิ T H T H E M E M E กดปุ่ม Y เพื่อ toggle คีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีโปรแกรมสีรุ้งๆแบบนี้ครับ กดดาวน์โหลดเพื่อติดตั้งนะฮะมันเป็นมัวมัวนี่ครับติดตั้งมาแล้ว มันจะมาโผล่อยู่ในนี้โผล่อยู่ในอัลบั้มนะเนี่ยอยู่ตรงนี้ ถ้ากดเปิดเข้ามา มันจะถ้าเปิดครั้งแรกมันจะมีพวกคำเตือนเด้งเตือนต่างๆ ก็สามารถกดโอเคได้ครับ ให้มันมาหน้านี้ มันก็จะบอกว่าตรงนี้มันจะเขียนบอกว่าโปรแกรมรันใน Applet Mode ให้รันเป็นแบบใช้แรมนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ากดเปิดธรรมดาเดี๋ยวเอาเป็นว่ามันใช้ไม่ได้ไม่สามารถดาวน์โหลด theme มาลงได้ วิธีการเปิดที่ถูกต้องก็คือ ออกมาหน้าจอหลักนะครับ กดเปิดเกม กดปุ่ม R ค้างไว้นะฮะกดปุ่ม R ค้างไว้ แล้วกดเปิดเกมอะไรก็ได้ ทีนี้เกมมันจะไม่ติด เกมมันจะไม่เปิด แต่มันจะมาเข้าหน้าอัลบั้มแทน ทีเนี้ยเราก็ค่อยมาเลือกตัว nx-them เนี่ย เปิดแบบจริงจังนะครับ ก็จะพบกับหน้านี้ฮะไอเมนูที่ 2 เมื่อกี้จากใช้ไม่ได้ ตอนนี้มันก็จะบอกว่า ให้ไปดาวน์โหลด theme จาก ThemeMaster เพื่อที่จะมา มองเห็นไหมดาวน์โหลด theme จาก thememaster.net เพื่อที่จะเอา ID มากรอกลงตรงช่องข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ไปหา theme มา เข้าไปที่เว็บ ThemeMaster นี่นะครับ หน้าจอของเว็บก็จะเป็นประมาณนี้ เลือกที่คำว่าแพ็คนะครับ แพ็คก็คืออะไร เป็นถุงใช่ไหมเป็นแพ็กเกจ ก็มาดูว่าจะเอา theme ไหน เออ ผมเลือกเอาสัก theme หนึ่งแล้วกันนะ ผมจะเอาไอ้ตัว เอาอะไรดีล่ะ อันนี้แล้วกันญี่ปุ่นนะ Pixel Cyberpunk เนี่ย ผมกดเข้าไปดูเพื่อที่จะไปดูตัวเลขมันว่า theme ID คืออะไร Cyberpunk ตัวนี้ theme ID คือ P10F P10F ใช่ไหม P10F ก็มาพิมพ์นี้ครับ P10F จากนั้นกด search แล้วก็รอ เนี่ยมันก็จะบอกเอาหน้าจอหลัก เอาหน้าจอ setting เอาหน้าจอเลือกเกมก็เอาหมดเลยดาวน์โหลด all ที่กดตรงนี้นะดาวน์โหลด all โอเคก็บอกว่า theme ถูกดาวน์โหลดลง SD card แล้วกดโอเค พอมาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะพบกับ theme Cyberpunk ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเลือกทีละอันได้ Install theme เดี๋ยวนะ เราเมื่อกี้ผมลงอันนี้ไปละ ลงอันที่1ไปแล้ว แต่จริงๆแล้วมันเลือกกดลงทีละหลายๆอันได้นะครับ กด Y นะ แล้วก็เลือก 1 2 3 4 5 6เนี่ย เอาหมดเลย จากนั้นเขาจะว่ากดบวกเพื่อ install แล้วก็ทำตามที่เขาบอกกดบวกเพื่อ install 1 2 3 4 4 5 6 ลงเสร็จแล้วก็เลือก reboot อย่าลืมใช้งานผ่านตัว emu MMC นะครับ ระบบแปลงเพื่อความปลอดภัยนะ ตอนแรกผมที่ไม่พาทำอัปเดต theme ก็เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะกระทบต่อการใช้งานไหมเพราะมันเหมือนกับว่ามันไปแก้เฟิร์มแวร์ด้วย แต่คิดไปคิดมาแล้วก็ อย่าไปกังวลปัญหาในอนาคตใช่ไหมใช้งานวันนี้ก็มีความสุขวันนี้ก็ใช้งานไปก่อนเลย เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรในอนาคตก็ค่อยแก้กันไป เราต้องการความสวยงามมาก่อน นี่เป็น Cyberpunk ละเอาแล้วเกมเกิมหายไปเลยหมดแล้วก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่แล้วบ้างก็อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ